เฮ้สวัสดีครับ hello โอ้โห ทุกคนวันนี้เรามีของเล่นใหม่มารีวิว ให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับ นี่เป็นกัปตันอเมริกา ดูซิทุกคนมีปืนด้วยนะ นี่เจ้ากัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกา นี่ โอ้โหแทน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  บุบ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 นี่ขาเขากระดิกได้ งอกแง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 กอ๋อ นี่โล่ของเขา อันนี้เป็นโล่ของเจ้าพี่กัปตันอเมริกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ถ่าน ใส่ถ่าน ใส่ถ่าน AA 2ก้อนนะครับ เราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบ เจ้ากัปตันอเมริกันดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ off on นี่ อุ้ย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 ขาเขาดิดูดิ เว้ยยิงแล้ว เฮ้ย ไปเลย เคลื่อนที่ไปข้างหน้าในระยะ 50 เมตร ไปพร้อมกันทั้งหมู่ ไปได้ โอ้ เจ้ากัปตันอเมริกันมาแล้ว ข้ามาแล้ว นี่ยิงใหญ่เลยทุกคน นี่แล้วกัน เดี๋ยวอยู่กับไดโนเสารัส โอ้ไดโนเสารัสปีกหาย นี่ปีกเขาอยู่ตรงนี้ ใส่ปีกก่อน อ้าว ไปเลย เจอกันหน่อย โอ้ไดโนเสาร์สองตัวมาแล้ว มานี่แล้ว เจอกับพี่กัปตันอเมริกา โอเค ทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ บ๊ายบาย